พี่น้องได้ยินอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นเสียงจากหอกระจายข่าวของชุมชนนาเขิน เทศบาลเมืองเลยมาดำเนินการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องที่มีสัตว์เลี้ยงแสนรักนะครับไม่ว่าเป็นสุนัขเป็นแมวเป็นหมาเป็นแมวสามารถที่จะนำมารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้ฟรี
ทุกคนคะเห็นน้องหมาน่ารักแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพิษสุนัขบ้าแล้วก็มากัดเราก็เรื่องใหญ่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองเลยไม่นิ่งนอนใจค่ะ ลงพื้นที่นำวัคซีนมาฉีดให้กับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่ติดเชื้อในระบบประสาทจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสู่คนค่ะ โดยเฉพาะน้องหมาน้องแมว จึงถือเป็นภัยร้ายใกล้ตัว โดยพบว่าผู้ติดเชื้อมักเสียชีวิตเกือบทุกราย และปัจจุบันยังไม่มียารักษา แต่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการฉีดวัคซีนค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จึงลงพื้นที่ไปฉีดวัคซีนตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
อันนี้ก็เป็นโครงการที่สำคัญที่อยู่ในเขตเทศบาลของเราพื้นที่ สิบสองจุดสี่หนึ่ง ตารางกิโลเมตรนะครับ ซึ่งจำนวนสัตว์นะครับที่เราสำรวจก็ช่วงกุมภามกรากุมภามีนานะครับ แล้วก็จะเริ่มฉีดวัคซีนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ อันนี้ก็ทำทุกปีนะครับ โดยเทศบาลตั้งงบประมาณสมทบในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลของเราในเรื่องเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าทั้งสัตว์ทุกชนิดนะฮะทั้งแมวสุนัขนะครับแล้วโดยเฉพาะสุนัขจรจัดตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ อันนี้ก็เราก็ดูแลทั้งหมดเลยครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดครับ
พอพี่น้องประชาชนเอาหมาเอาแมวมา ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเนี่ยฟรี หลังจากนั้นพอฉีดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะออกตระเวนเหมือนไปเคาะประตูบ้านไปบริการเคลื่อนที่ให้กับพี่น้องประชาชนตามอาคารบ้านเรือนที่พักอาศัย ร้านค้าร้านขายต่างๆคล้ายๆเหมือน ให้พี่น้องประชาชนได้รอรับบริการอยู่ถึงบ้านเลยสุนัขแมวจับไม่ได้หรือว่าดุ หรือว่าอยู่ที่ไร่ที่นา เอามาไม่ได้มีจำนวนเยอะ ก็สามารถที่จะมาขอรับวัคซีนมาขอรับเข็มไซลิงไปดำเนินการฉีดเองได้โดยจะมีสัตวแพทย์ของ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเลยเนี่ยคอยให้คำแนะนำเทรนเรื่องของการฉีดยังไงวิธีการฉีดการรักษา รับ วัคซีนไปแล้วต้องมีการแช่เย็นแล้วต้องไปไว้ที่ตู้เย็นอุณหภูมิเท่าไหร่ จะมีสัตวแพทย์ของเราเนี่ยคอยแนะนำ ไปฉีดได้ถูกต้อง
อาการที่สำคัญของโรคพิษสุนัขบ้ายกตัวอย่างเช่น ปวดศีรษะ ไข้ต่ำ ปวดเมื่อยตามตัว เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย คันบริเวณบาดแผล มีอาการกลัวน้ำ น้ำลายฟูมปาก ประสาทสัมผัสจะไวต่อการกระตุ้นเป็นต้น และระยะหลังจะเป็นอัมพาตหมดสติและเสียชีวิตภายใน สองถึงเจ็ด วัน นับจากเริ่มแสดงอาการ ดังนั้นเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ควรนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างน้อยปีละครั้งค่ะ และควรหลีกเลี่ยงการถูกกัดหรือข่วนให้ได้มากที่สุด หรือเมื่อโดนกัดหรือข่วนแล้วควรปฏิบัติโดยการล้างแผล ใส่ยา กักสัตว์เลี้ยง หาหมอ ฉีดวัคซีนต่อจนครบชุดค่ะ